เล็กน้อย
โอ้นี่ครับพี่น้องมาเอาของฟรีอีกแล้วครับ ของฟรีจากบ่าวแทนครับผม บ่าวแทนคนเก่าคนเดิม นี่ครับผักโอ้สุดยอดแล้วตัวนี้
มีโลโก้เลย
มีโลโก้ความครับคาลูปินเนาะ ผักฟรีครับผมผักฟรี ผักฟรีครับผักกาด
เอาแบบนี้แบบนี้
ผักกาดคาซ่านะครับเนี่ย ตัวนี้ก็แม่นปะ โอ้จัดเต็มเลยครับพี่น้องจัดเต็มเลยครับผมมือนี่ เต็มร่างเลยครับ ตัวนี้ข้าจะบ่เอาติ
เนี่ย
โอ้นี่มาทานเลยครับ
ซุ่มนี้บอกแล้วคือจังแจกละ
มันหลายมือเลยแม่นบ่
อืมมันหลายมือละ
โอ้หลายมือนะครับตัวนี้ยังนี่
มันเป็นเบี้ย
ตัวนี้เบี้ยเตรียมปลูกแม่นบ่
แน่นอน
โอ้เบี้ยเตรียมปลูกครับตัวนี้ผักอีหยังผักซีเล็กครับนี่
อืมสี่
ผักซีเล็กตัวนี้จะเป็นผักหอมป้อมตัวนี้
ผมยัง ไอ้
ฮะ
มันเป็นเป็นใช่ไหม
โอ้ขึ้นชายโอ้ต้นขึ้นชายครับนี่ ขอได้บ่จักสองสามต้น
เป็นไร
<laughs> ขึ้นชายบ้านเฮาครับหอมดีขนาด อืมใส่ต้มเขาสุดยอดได้นี่ เอาก่อนครับจักสองสามต้นครับเอาไปไปขยายพันธุ์
เนี่ยเขียนว่าเสียไปปลูกแล้ว
เอาไปขยายพันธุ์ครับผม ครับพ่อครับกำหนึ่งว่าเอาหลายดอก <laughs> จัดหนักจัดเต็มครับใช้ใช้หมองปลูกมันไปเบิ่งหมองปลูกได้บ่นี่ เบิ่งหมองปลูกหน่อยจังน้อย
ว่าทีนี้ออกมาได้ดิ
เดี๋ยวรับส้มหมองปลูกน้ำกันครับไปว่าเพิ่นปลูกจังไดผักเพิ่นคืองามแท้ ถ้าส้มหมองปลูกครับพี่น้อง มาส้มหมองเพิ่นปลูกครับบาดนะ
แล้วมีทะเลมีทะเลไหน ไม่ตัดมันเว้นตัดผักบริเวณเป็นความ
โอ้นี่ครับโอ้อลังการเลยตัวนี้หมองเพิ่นปลูกนี่ไหม ป๊าดสุดยอดเลยครับเนี่ย ผัก โอ้กำลังงามครับเต็มเลยพุ่นนะ สุดยอดเลย ผักยังใหญ่ๆทางหลังนะ
เนี่ย
โอ้
หัวบิ๊ก
ไปส้มผักใหญ่ทางหลังพุ่นครับผักใหญ่ๆพุ่นครับ โอ้ตัวนี้เป็นเป็นผักสลัดครับ
ได้ดิ
สลัดลาลิกบ่ โอ้นี่ครับแบบแบบสีม่วงก็มีครับ สีม่วงก็มี เอามันยังซุ่มอยู่ตัวนี้
บริซุ่มนี่น้ำมันไหลไหนซุ่ม
นี่ครับโอ้งามขนาดครับพี่น้อง งามขนาดเลย งามแห้งครับงามแห้ง คุณครับจุ่มหนึ่งครับจุ่มหนึ่งส้มจุ่มนี่ครับ เอาไปกินแล้วก็ต้องเห็นหมองเพิ่นปลูกแล้วครับ
ก็น้ำท่วมมานี่
ปาดตัวนี้ว่ามันดอก
ตรงจะเป็นเป็น
ว่ามันดอกกุหลาบเนาะ
สลัดหน่อย
ตัวนี้ซาลาโนวาครับซื้อว่ามันดอกกุหลาบครับคุณนะ งามขนาดเลย อยู่นี่เพิ่นจะปลูกสลับสีแมันปะ สลับสีครับแถวหนึ่งสีหนึ่งแถวหนึ่งสีหนึ่งครับ สลับสี ชมทางด้านนี้ครับผักหยางทางผู้ ปาดหมองนี่เป็นผักใหญ่ครับ ผักใหญ่เลย งามขนาดครับผักออร์แกนิกมันปะ เชิงเชิงนี่คล้ายๆออร์แกนิกเนาะ
ไม่เชื่อ
ออร์แกนิกครับโอ้ดึงมาขึ้นเลยตัวนี้ ดึงมาขึ้นเลยครับ อุ้ยหักปวดรัวเลย สุดยอดเลยครับ งามขนาดครับพี่น้อง งามหลาย นี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
สีม่วงเป็นกระแสบเนาะ
สีม่วงเป็นตากินแสบครับ เป็นตาหวานครับนี่ เป็นตาหวานดีครับ โอ้ใหญ่ผักใหญ่ครับทางนี่คักขนาดเลย ผักลอยน้ำครับนี่
ได้เลย
แน่นอนขนาดครับ
ผมก็จะมาอะไร
เบื้องทางเหมือนครับผักใหญ่ๆหมด <laughs> ฟาดใหญ่คักใหญ่แน่ตัวนี้ว่าโผดแท้โอ้ย เขาจะเอาสิทิมบ่
ประมาณนั้น
มือไหนเขาจะทิมบอกได้เด้อ <laughs> ตัดไว้กินครับนี่สุดยอดเลยแหละครับนี่ ฟาดแปลงบางใหญ่เลยพุ่นนะ สุดลงครับพุ่นนะอันเดียวกันหมดทั้งหลังหมดก็ได้
รอครับหลายหลาย
โอ้ ต้นยังงามเลยครับพี่น้อง ต้นยังงามเลย ปาดพี่ หยอดอบวบเลยครับเอาไปห่อเมียงป้านี่อย่าว่าบาปเลยนะนี่ สุดยอดเลย ทดลองครับทดลอง ทดลองก็ไปกินลองเมืองครับ
เขาฟังเอาเว้ย เขาฟังบ้านเขา
ผักไอ้ไข่ผักปังครับ
บ้านเขาตีเกีย
เอาไปทดลองกินลองเมืองครับโอ้มันใหญ่จนมันหล่มแล้วเนาะขนาดเนาะ
ตั้งยังไง
มันใหญ่แห้งนะครับคุณนะ
เออผัดน้ำมันหอยครับแซ่บเลย
ผัดน้ำมันหอยใส่หมูครับจักหน่อย
ใกล้ๆกันนะ เอาเจียว
ใส่ไก่ใส่
นะ
แนวมันแสบก็คือใส่ปากแล้วครับแสบที่สุดแล้ว <laughs> ใส่หยังกับว่าแสบคือใส่ปากเนาะ
แล้วนี่ครับอันนี้ แค่เนื้อหัวนะ
ปลูกหลายครับปลูกหลายสี่โรงเรือนครับยาวเกือบห้าสิบเมตร โอ้ตัวนี้ผักหยังนี่พ่อนาคือเป็นแนวนี่
ภาษาเขาเอิ้นว่าหยังวะเตเกต
โอ้ผักหยังครับนี่
จักข้อยก็เอิ้นบ่เป็น
ผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดหูพิมพ์บอกพิมพ์คอมเมนต์บอกเลยนะครับเนี่ย
ภาษาเขาเอิ้นว่าเตเกต แล้วภาษาไทยจักเอิ้นหยัง
ปาดบักยางงามเลยครับคุณนะ
แต่น้ำมันหอยแซ่บๆเลย
แม่นบ่
เนี่ยครับ
มันมันบ่เฟือนบ่
โอ้เพื่อนนี่
โอ้คล้ายๆผักปังหมานเฮาเนาะ คล้ายๆผักปังครับ โอ้แน่นอนครับปลูกแบบผักลอยน้ำครับโอ้ย เงา งามขนาดครับปลูกหยังก็งามบ้านนี่
ถ้าตัวละสามสิบห้าบาทก็บาท
ปุ๋ยเขาเจ้าดีครับ
ครับแต่ที่คล้ายๆครับปัง
อ้าวเปิดน้ำแล้วตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง แน่นอนขนาดครับ แต่ละคำนี่ยาวเกือบวัน ห้าสิบเมตรหรือว่าร้อยเมตรพุ่นเนาะ ร้อยเมตรครับปลูกเต็มเลยครับ มีสี่โรงเรือน
โอ้ปลาดิกไหม บักแคส
<laughs> นี่ครับโอ้คักคักคัก
เนี่ยระบบน้ำคือว่าเห็นน้ำวนเนาะ
งามขนาดครับงาม งามหลายครับคุณนะ งามแห้งครับ
ปลูกในน้ำเนี่ยปลูกในน้ำน้ำเมื่อไหร่ ปรับปอดได้เนี่ยในน้ำเมื่อไหร่เนี่ย
ครับกระไรคลิปนี้หนุ่มอุบลก็ขอจบไปเพียงคำนี้แหละครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับคนดูแลครับคนดูแลผัก
หนาว